สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว เจนจิรา หงษ์วิเศษ ปวส.1 แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมาหาค่าแม่สูตรคูณโดยใช้คำสั่ง for ค่ะ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรมภาษา C หาค่าแม่สูตรคูณโดยใช้คำสั่ง for นะคะคำสั่ง for ก็คือคำสั่งใช้สำหรับวนซ้ำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องกำหนด input เป็น 2 ตัวแปรนะคะ คือตัวแปร x กับตัวแปร i ค่ะ ต่อมานะคะ นี่คือ print นะคะ printf input เท่ากับ เราจะให้มันแสดงตรงหน้าจอคำว่า input ก็คือนำเข้าข้อมูลนะคะ ต่อมานะคะเป็นคำสั่งที่ 3 ค่ะ ก็คือ scanf นะคะ%d ก็คือให้มันรับข้อมูลจากที่เราป้อนเข้ามา มาเก็บไว้ของคำสั่ง i นะคะ ต่อมานะคะ คือตัวสำคัญเลยค่ะ ก็คือคำสั่ง for นะคะ x เท่ากับ 1 หรือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 12 ค่ะ ถ้าคำสั่งเป็นจริงโปรแกรมจะทำงานนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็น printf ค่ะ ส่วนแรก%d ตรงนี้นะคะ ก็ให้มันคำนวณ i ตรงนี้ค่ะ ส่วน%d ตรงนี้นะคะ มันก็จะคำนวณ x ตรงนี้ค่ะ และ%d ตรงนี้นะคะ มันก็จะคำนวณ i คูณ x ตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้คือชื่อของเราเองนะคะ ค่ะ ต่อไปกดรันเลยนะคะ ค่ะ เรารันให้มันขึ้น input แล้วเราก็ป้อนข้อมูลแม่สูตรคูณลงไปเลยนะคะ เราจะเริ่มป้อนที่แม่4นะคะ ป้อนลงไปแล้วก็กด return เลยค่ะ เราก็จะได้แม่สูตรคูณแม่4นะคะ ก็คือ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 เรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะลองเปลี่ยนเป็นแม่สูตรคูณแม่ 6 นะคะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า แล้วก็กด return เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โปรแกรมทำงานถูกต้องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โปรแกรมหาค่าแม่สูตรคูณโดยใช้คำสั่ง for นะคะคำสั่ง for คือใช้สำหรับวนซ้ำนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ